พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
เราอยู่ที่ชายเหลียงเชียงราย อากาศตอนนี้เท่าไหร่ 14 องศา
14 องศาหรือว่า1
นี่ทีมงาน เรากำลังรอรถตู้นะ ตอนนี้รอ2 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่มาเลย เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยนะ อากาศตอนนี้เย็นมาก 18 องศา อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรเรื่อง
เขาเก็บว่าวค่ะ
เหรอ โอ้ย
อร่อยนะ
แต่พลอยเขากินอะไรก็ไม่รู้ ไหนพีทครับ กรอบไหม
อร่อย อร่อยนะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนจานเลย
อร่อยมาก
เป็นยังไงนะ
มันเหมือนจานเลยอ่ะ
เหมือนจาน
จาน
กรอบๆนี่ทีมงาน
อร่อย
เรามาแอวบ้าน พี่สุรีนะ พี่สุรี คนสวย สุรีอันนี้อะไร
ข้าวปืนทอด
เป็นมันใช่ไหมครับ
เป็นถั่วลันเตา
อ๋อเป็นถั่วลันเตาทอด
ถ่ายรูปให้ยายดูก่อน
นี่ ไก่ อันนี้เนื้อใช่ไหมครับ ไก่ เราสั่งข้าวซอยนะ ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่
นี้
อ๋อ อันนี้ ถั่วลันเตาทอดอ่ะ
ข้าวปืนทอดน้ำผึ้งหมอก
กรอบ
เอาอีกไหม
ๆไม่เอาไม่เอายังอยู่
อะไรนะ
หาพี่พลอยกินลูกชิ้นหน่อย ไหนดูสิทำท่าอร่อยหน่อย นี่ของแม่ป๋อง ข้าวซอยไก่ ผักเครื่องเคียง นี้เราจะขึ้นดอยตุงนะครับ วิวข้างทางก็จะมีภูเขา สูงมาก แล้วก็ปลูกต้นไม้ดอกไม้เมืองหนาวนะครับ เขาจะปลูกต้นไม้ดอกไม้ เมืองหนาวเต็มข้างทางนะครับ คอยชมวิว วิวสวยมากสูง อีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดเราหลงไป ถ้าเราหลงไปอีกฝั่งหนึ่งพม่าเลยปะเนี่ย นี่จะเป็นทางขึ้นดอยตุงนะครับเรานั่งรถตู้มารถตู้คันนี้
ว้าว
ไปเลยพวกเราเลย สตรอเบอรี่80 บาทพุทรานมสด เดี๋ยวขาลง กระเทียมโทน ของขายข้างทาง เยอะมาก มีน้ำเต้า มะขามป้อม อันนี้บัวหิมะ
3 โล 100ค่ะที่แก่แล้วก็มีนะคะ3 ถุง 20
ทางขึ้นไป ดอยตุงนะครับ รถมาจอดส่งได้แค่นี้เราต้องเดินขึ้นมา ข้างทางเขาก็จะมีของขาย มีดอกไม้ อากาศตอนนี้นะครับ จะไม่ร้อนมาก เราจะนั่งรอนะ ก่อนที่จะไปชมสวนน้องปี๊ดบีปอยแม่ปอ
ทำไมพลอยทำหน้าไม่สวยเลย พลอยไม่สบายหรือเปล่า
พลอยไม่ได้ทำกิจกรรม สวยไหมพีท บ๊ายบาย โหเด็กดอยเด็กดอย
ต้นไม้เล็ก
ดอกนี้มันสีม่วงอะลูก ดอกอะไรก็ไม่รู้อ้าวพีท
ฮะ
ทำไมมันมีหญ้าขึ้นตรงเนี้ย
ไม่ใช่ต้นไม้เล็ก
ต้นไม้เล็ก เอ๊ะ เนี่ยดอกสีม่วงสวย
ไม่ใช่ต้นไม้เล็ก มันไม่สวนด้วยแม่
ไหนต้นไม้เล็กเนี่ยนะ
พ่อแม่นี่
มันขึ้นมาในเหล็กเนี่ย
โอ้ย
นี่ก็จะเป็นมุม ถ่ายรูป ประดับประดามีหน้าต่างด้วย เป็นจุดชมวิวจากข้างบนลงไปนะมีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตัวอะไรพีท มีสวนดอกไม้ด้วย ตรงนี้ก็จะมี เขามาเต้นนะ เราเข้ามาดูใกล้ๆเลย มีดอกไม้ด้วย สวนดอกไม้แล้วเขาก็มาเต้น ไปดูสิพีท โอ้ดอกไม้สวย แม่ปอกับพีท แม่ปอ กำลังจะขึ้นไปนะ ขึ้นตัวนี้เดี๋ยวจะมาโผล่ข้างบนตรงเนี้ย พีทมาแล้วแม่ปอ อยู่ไหน โอ้ยเย็นไหมข้างบน เห็นวิวเห็นวิว เดี๋ยวจะขึ้นไปหานะ เด็กๆขึ้นไปอยู่ข้างบน แต่น้องพลอยไปทำกิจกรรมแล้วจะเอ๋แล้วพีท เป็นไงบ้างมันสูงไหม
อยู่ตรงนั้นแต่ว่าตอนนั้นคือตรงนี้แต่ว่าตอนนี้คือ
ขาลง
ตรงนั้น
หัวโป๊ก
หัวปก ซุ้มข้างในน้ำตก มีอะไรบ้างเนาะ เข้าไปดูซิ มีดอกไม้
จะถ่ายตรงไหนก็ยืนเลย เดี๋ยวเอากล้วยไหม
อะไรพีท
นู่น ตรงนั้นมีน้ำตก ค่ะ ตรงนั้นมีน้ำตก
จ้าเดี๋ยวไปดูน้ำตกไป
นู่นเห็นไหมทุกคน
ไปดูซิเดินไป
ทุกคนเห็นน้ำตก
โอ้ ดอกกล้วยไม้ เนี่ยน้ำตกคิดว่ามันจะชมน้ำตก เดี๋ยวเราจะไปชมดอกไม้ข้างบนแต่แม่ป๋อไม่ไหวแล้วปวดข้อเข่า นู่น ดอกไม้ตรงโน้นเยอะ พีทมาตรงนั้นถ่ายแล้ว ดอกไม้เยอะมาก หนึ่งสองสาม
แม่ค่ะตรงนี้
พี่ยังอย่างหนึ่งจ่องจ้อง
พี่ชอบถ่ายรูป
แม่ตรงนี้
พี่ชอบต้นเนี้ย
เออต้นนี้สีเงิน สวยดี
อุ้ยสวยพีท
หันไก่ อ้าวเด็กๆหายไปไหน หายไปไหน อยู่ในนี้หรือเปล่า จ้าเอ
แอบไม่มิด
ทางนี้ก็จะเป็นวิวชม น้ำตก มีหาน
เห็นน้ำตกไหม
น้ำพุน้ำพุ
มีเป็ดอยู่ด้วย มีอ่าง
อันนี้พี่พลอยเขาไม่ไปดูดอกไม้นะ เขาทำประติมากรรม แมว ต้องมาดูด้านนี้ถึงจะสวย
เอาอีกไหม แต่เราเอาเป็นเส้นข้างบนแทน ถ้าเราไม่อยากทำตรงนี้เนาะทำเป็นข้างบนขึ้นไป ไม่ทำแล้วใช่ไหม
หลังจากเราไปดอยตุงมาเราก็มาที่นี่นะ ผาฮี้ อากาศเย็นมากเลย ดูจากชุด อากาศเย็นไหม หนาวมาก
สั่นเลยเนี่ย
เนี่ยดูวิว โหกินกาแฟหอมหอม โอ้ ผาฮี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะ เป็นวิวจากด้านบนนะครับ จุดที่สูงที่สุด
ใช่ไม่ใช่ละ ตามมุมทำ
เป็นไงพลอยสวยไหม
งาน
กลัวไหม
เห็นหมู่บ้าน
ใช่ มีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้น แต่ยังไม่มีไฟฟ้านะ
หนึ่งสอง เดี๋ยวค่ะ หนึ่งสอง
พีทมาละ ตกลงจะไปร้านไหน ร้านนี้ดีกว่าไหม
หนึ่งสอง
เราอยู่ที่ ร้านกาแฟผาฮีนะ นี่เป็นร้านร่มเขียว ไกลสุดเลย วิวสวยมาก อิจฉา คนเชียงรายมาก เพราะว่าอากาศเย็นมาก ดูครับ ผาฮีนี่ จะอยู่ใกล้ชายแดนไทยพม่านะ เพราะว่าเมื่อกี้มีรั้วไม้ไผ่เขาบอกว่าที่เขายิงกันฝั่งพม่าอยู่ ข้างบนเนี่ยลมเย็น
คือนั่งห้อยขาไม่ได้แล้วตกแล้วเนี่ย
เด็กดอย เด็กดอยทำอะไรกันครับ
เอามาหาจับ
เหรอ กาแฟใช่ไหมครับ โอ้ เนี่ย ตอนนี้เราก็มาที่สิงห์ปาร์คนะ ข้างหลังเป็นสิงห์ปาร์คนะที่เชียงราย บรรยากาศตอนเย็น
หนาว
หนาวมาก
อากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีมากเลย เราโชคดีมากเนาะอาทิตย์นี้ที่เรามากัน แล้วก็อากาศเย็น เด็กๆก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราตามเด็กๆกันไป มีเด็กมาเล่นว่าวด้วย
พออยากเล่นว่าว
เอน้องพลอย พีทมาแล้ว
ต้องช้อนต้องช้อน
พี่คนไหนตลกคนไหนตลก นี่สิงห์ปาร์ค บ๊ายบาย
ตอนขึ้นมันไม่สนุกแต่ตอนลงมันสนุก
อะไรนะ
ตอนลงมันสนุก
ตอนลงสนุกมากเลยอ้าวพี่อยู่ตรงขานั่นน่ะ นี่ตัวใหญ่มาก ที่สิงห์ปาร์คเราจะมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวใครมองเห็นบ้างไหนชี้
ไปนู่นนู่นไปหาพระอาจารย์มาเกดึงมา
ไป
ไปอยู่หน้าฟาร์มที่
จริงสิ โอ้โหกิ้ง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  กิ้ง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 
พ่อเป็นกิ้งเป็นกิ้งกิ้งแล้ว
พลอยกิ้ง
ไหลไปนู่น กัดกิ่ง
พระจันทร์เฉย โอ้โหโหกิ้งกิ้งกิ้งฐาน
นี่ตรงถนนแล้วนี่ผมจะปึ้ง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 เลย ยิงใส่กล้องปึ้งเลย
โอ้โห นี่นะเราอยู่ตรงสิงห์ปาร์คนะตรงนี้
นี่หนาวมากเลยปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว
นี่เช้านี้เราอยู่กันที่ โรงแรมฟอร์จูนนะเมื่อคืนเรามาดึกมากเราก็เลยไม่ได้ถ่าย
5 ทุ่มเลย
โรงแรมฟอร์จูนที่เชียงของนะ เราอยู่วิว
ตื่นมา
แม่น้ำโขง ดูสิทุกคน
โอเค
ครับ
วันนี้น้องพลอยเห็นหมาตัวนี้ตั้งแต่เช้าพลอยตื่น
ไหนเอาไปดูซิเปิดประตูไปดูเอาพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นด้วย เปิดประตูเปิดประตู โห แม่ป๋อบอกว่า10 องศา ไง
มาแล้วโผล่มาแล้ว
อ้าวตรงนี้
เนี่ยเป็นพญานาคเนี่ยน้ำวน
ไหนตรงไหนเป็นน้ำวน
นี่ไงพลอยบอกพ่อซีวังน้ำวนอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงวังน้ำวน ที่อยู่วังพญานาคเขาก็ทำเป็นพญานาคอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตอน กินข้าวแซ่
พ่อเก๋
ครับ
ผมพลอยตื่นมาเห็นหมาวันนี้วิ่งลุกตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เดี๋ยวเราจะไปดูหมาด้วย
แล้วพ่อเก๋
ฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาวนะ หมาเดิน4 รอบเลยพี่พลอยบอก
อันนี้เป็นสันดอนสวย
นี่ตรงนี้เป็นสันดอนนะตรงกลาง
ตกลงไปนะ
ใช่ใช่
เราอยู่ชั้นบนสุดเลย
เนี่ยบางทีเขาก็ไปปลูกอะไรตรงสันดอน โอ้มีคนมาวิ่งตอนเช้าด้วย เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
สวยอ่ะ
เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยสวยมากเลยนะ
พี่ใส่เองลูกอัน
นี่ ริมแม่น้ำโขง ที่เชียงของนะ
แต่ว่าพระอาทิตย์ในกล้องเหมือนจุดเลยอะ
อะไรนะ
พระอาทิตย์ในกล้องพ่อกิ่งเหมือนจุดเลยอะ
เป็นจุดอยู่ในกล้องเลยไหนพี่บอยดู นี่เห็นไหม
ดูดิจุดเล็กมาก
จุดเล็กมาก สวยจริงๆสวยจริงๆ คุ้มค่ามากเลยนะครับ10 องศานะครับวันนี้ วันที่ 24 เดือนธันวาคมปี 67 นะ ขึ้นมาเต็มดวงแล้ว
66ธันวายัง66อยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าว 66 ใช่ พอลืมปีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะ
ปิดประตู
นี่ อากาศหนาวมากอากาศเย็นมาก
นี่ดูนี่ดิ
อ้าวข้างหน้ามีสระว่ายน้ำ
แม่น้ำโขงไง
ไม่ใช่อันนี้เป็นสระน้ำพีชไม่ใช่แม่น้ำ
แม่น้ำโขงหน่อยพาไปกินแม่น้ำโขงใต้น้ำ
ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอไปกินแม่น้ำโขงหน่อย
เขาไปกินแม่น้ำโขงเราไปกินข้าวกันดีกว่าไม่ปอปะ เราอยู่ที่ห้องอาหารเช้ากันนะ พี่พลอย พีททายแยมนะ
อย่ามารบกวนหนู
อย่ามารบกวนโอ้โหพี่พลอย
ต้องใช้สมาธิหน่อยที่กองอยู่
พี่พลอย ตีกองขนมปัง เนี่ยห้องอาหารเราก็คือ มีพระอาทิตย์แม่น้ำโขงแล้วก็มีบรรยากาศฝั่งลาว
มันนั่งเป็นพญานาคโขง
เนี่ยนะครับอาหารเช้าเรา เดี๋ยวเรากินกันเราก็ไปเดินแม่น้ำโขงกันดีกว่า
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
จากโรงแรมนะครับเราจะไปแม่น้ำโขงนะครับ
จริงๆมันวิ่งไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจะไปดูมังกร เนี่ยเด็กๆวิ่งไปละ
นี่คือสไลเดอร์
โน่นมังกรอยู่ตรงนั้นนะเด็กๆเร็ว
เล่นสไลเดอร์กัน
นี่จะมีน้ำตกเล็กๆนะเด็กๆตอนนี้ก็จะเป็นมังกร เนี่ยน้ำวนอยู่ตรงเนี้ย
อ้าว
วิวสวยมาก
พาทำถังหล่น
ออกกำลังกาย มันเกิน อ้าวตอนนี้เราก็มาอีกที่หนึ่งวัดร่องขุ่นนะ เป็นแลนด์มาร์คของเชียงรายเอ้า มีเด็กโผล่มาพี่บอยโผล่มา
เขามาจากของแม่
มันคือศิลปะนะครับ งดงามมาก สวยงามไหมครับ
สวยงามมั้งโอเคเอากล้องมาให้อยาก
โอ้ตรงนี้น่ากลัวมากอ่ะ ตรงนี้เป็นอะไรห้ามคนเมาสุราเข้าวัด โอ้ พลอยตัวไหนน่ากลัว เฮีย
ไทยเท่าชมฟรีเอง
ตัวนี้
อ้าว
น่ากลัวตัวนี้
โห นี่แม่บอกตัวเนี้ยน่ากลัวลูกตาออกอะ
ตาโบ
นี่ไงที่ล้างมือหัวกะโหลก
ว้ายพี่พลอยค้นพบที่ล้างมือหัวกะโหลก
นี่ที่เปิด
อ่ะเปิดดูสิ ลองน้ำออกมานะอ่ะเอามาแล้วพีทมีเปิดป่ะพีทนี่ที่เปิดพีทอยู่ตรงเนี้ย
พ่อห้ามโดนน้ำนั้นดังนั้น
น้ำหัวกะโหลก
ไปผีกะโหลก โดนน้ำนั้นเด็กค่ะ
เอาพีทเขามีที่พักสุนัขอ่ะ
พีทไปพักเร็ว
พีทไปพัก
อ้าวพีทไปพักเลย เอาไว้ให้หมา
เขาไปดูภาพจิตรกรรม
ดูศิลปะ ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยสงสัยเราต้องหยิบทองแม่แล้วแหละ
อ้าวพีทหยิบทองไม่ได้แล้ว เราหยิบทองไม่ได้ อันนี้คนไทยเข้าฟรีนะ เราไปดูศิลปะด้านใน พอเห็นปลาปะ ปลาจริงหรือปลาปลอม
ไม่รู้
โอ้
จริงจริงพ่อนี่ตัวนี้ขยับ
เหรอ พลอยดูศิลปะดิ สวยไหม
ไม่ได้ไปกันกันนัง
ปลา
ใครก็จะทำน้ำต้มเมื่อกี้
สวยไหมแม่ป๋อ
ใครเคาะยังต้มเลย
สวยไหม
มากค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะ
ทุกคนไม่ใช่
อ๋อถ่ายรูปก่อนใช่ไหม มือใครไม่รู้พีทอ่ะเยอะแยะเลยอ่ะ พี่บอยเห็นมือป่ะ
วัวเป็นอะไรอ่ะ
ห้ามจับลูกอย่าจับอย่าจับ โอ้ สวยงามมากเข้ามาใกล้ๆนะ
วัวเป็นอะไรอ่ะ
เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่า
พ่อมาดูนี่คนอ่ะ
โอ้คน เนี่ยซูมจะจากคน
เขาทำเหรียญตกอ่ะ
เนี่ยเด็กดู
พ่อเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาโผล่อยู่ในความร้อนมั้งเนี่ย เขาตกนรกพีท ใครเห็นตังมั่งตังไหนตังชี้ตังดิ
นี่เขาเรียกเงิน
ตรงนี้5 บาท ไปเราขึ้นไปดูข้างบนไป
มือก็มี1 บาท
เออ อ้าว เดินไปเลยเดินไปเลยครับ โอ้พีทวิ่งไวมากอ่ะ อากาศดีด้วยนะไม่ร้อน
สวยเนาะ
สวยมาก
เพราะในนั้นจะมีเงิน
อ้าวมีตังเต็มไปหมดเลย
ไม่หมดก็แล้ว
สวยงามมาก นี้จะไม่ได้เข้าไปด้านในนะจะมาด้านข้างส่วนเด็กๆเข้าไปด้านในกัน มุมด้านหลังนะ ระฆังตรงนี้จะเป็นระฆัง ไหนลิงโน่น
พ่อเก๋
โอ้น้ำตกน้ำตกน้ำตก โอ้ เขาบีบผมให้ฝนตก ให้มีน้ำตกลงมานะ
พ่อเก๋ตะกี้ที่เดินชนพลอยอ่ะ
อ้าว
นิดหน่อย
อ้าวก็ชูนิ้วด้วยนะ อันนี้คือถ้ำสินนะ
พ่อมีเงิน
มีตังค์ด้วย
รวยแต่ไม่รวยมากเพราะมันมีแต่เศษ1 บาท
ใช่ใช่ใช่ ชิงช้าไม้ไผ่ สวยงามมาก สำหรับทริปเชียงรายของเราก็จบที่วัดร่องขุ่นนะอย่าลืม กดแชร์กด Subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะบ๊ายบาย
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรล่ะลูก บ๊ายบาย